ตอนนี้ขับรถมาถึงนครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใน โรงแรมเมืองนครครับ ทุกคนก็เดี๋ยวจะไปเข้าไปพักที่โรงแรมนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ก็ว่าจะไปที่ตลาด เช้าครับตลาดคูขวางนี่ครับ โอ้โหกว่าจะถึงครับทุกคนเนี่ยครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่เมืองนครเดี๋ยวจะไปเปิดโรงแรมนะครับตอนโอเค ครับก็ตอนนี้มาถึงที่เมืองนครครับทุกคนนี่ครับอยู่ที่โรงแรมครับเดี๋ยวจะเข้าเปิดห้องนะครับนี่หน้าเคาน์เตอร์นะครับ โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็เจอกันนะครับ กลับถึงห้องนะครับ ทุกคนก็เนี่ยห้องก็โอเคครับ เตียงคู่ครับเตียงคู่ อ๋อ คืนละ300ครับทุกคนโอเค ครับ ตอนนี้มาอยู่ที่นะครับ อยู่ที่ตลาดคูขวางครับทุกคนก็เดี๋ยวจะไปหาร้านกาแฟก่อนนะครับ นี่เวลาก็6 โมงครับทุกคน เดี๋ยวจะไปหาร้านกาแฟแถวนู้น นี่ ครับอ๋อ ปลา ปลาไป ปลาตกปลา นี่ครับตอนนี้ก็ได้มาแล้วครับเสื้อนี่4ตัววันนี้นะครับทุกคนก็อยู่ที่ตลาด คูขวางครับตลาดผ้ามือสองเลยครับ ตลาดผ้ามือสองของเมืองนครนะครับตลาดใหญ่ที่สุดเลยนะครับ ก็โอ้โหเดินวันเดียวก็ไม่จบนะครับทุกคนนี่ เดี๋ยวไปที่จอดรถก่อนไป นี่ครับมาชมของเก่าโบราณนะครับทุกคน โอ้โหมีทั้งครบหมดเลย สวัสดีครับลูกพี่ไหนวะ เราได้เลยที่ต้มเลย พวกเราเรือมาที่นี่ต้องมาเจอเนี่ยมาหาพวก นี่ครับของเก่าโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะครับทั้งปลาทั้งอะไรโอ้โหนู่นนู่นนู่นแล้วก็นี่ มาดูเรือนนี้ดิ โอเคมาชมดูดิ ว่าจะ เอาแต่ตุ้งเลย เลย เอาแต่ตุ้งแต่ตุ้งแต่ตุ้งอย่าปล่อยนั่นนี่ผมปล่อยนั่น การตุนเลยละเจอก่อนนะเจอเลยครับนี่กระเบื้องกระเบื้องเอาเมาก่อน ไม่เก่าไม่เก่าแต่ก็โอเคเอาไปเล่นๆ นี่ครับมาจับกระเบื้องอีกแล้วไม่ทันทองเหลืองโอ้โหไม่ทันเข็มกัดปล่อยคนเดินเจ้านั่งร้องเลยเรา
เร็วมาเร็ว
นี่ครับเอากระเบื้อง ได้กระเบื้องกี่ตัวไก่ก็เดินได้เข็มกัดเสียดายเลย ครับตลาดที่ใหญ่ที่สุดของเมืองนครเลยครับตลาดเสาร์อาทิตย์นะครับก็วันนี้ตรงกับวัน เสาร์ครับทุกคนนี่ครับพวกเสื้อผ้า พวกแม่ค้าพวก พ่อค้าก็มาตัดมาซื้อกันนะครับทุกคน นี่ครับสายตรง จุดนี้จะเป็นทางเข้านะครับนี่ทางเข้า อยู่ตรงข้ามร้านอาหารบางโศบแล้วก็ทางเข้าเดี๋ยวเดินทะลุไปด้านในครับ ทะลุไปด้านในแถวจะเป็นพวกเสื้อผ้า มือสอง รถจะเข้าผ่านไปได้นะครับ รถจะผ่านเข้าไปได้ ขับรถเข้าไปด้านในเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูเสื้อผ้าหน่อย จุดนู้นก็ในตลาดนะครับในตลาดก็มีพวกอาหารพวกของกินพวกเยอะแยะมากพวกไก่ทอดดัวครับคนจะ มุงกันซื้อเต็มเลยไก่ทอดร้านนู้นนะครับทุกคน เนี่ยพวกรองเท้า มือสองโอ้โหของเยอะครับ ของเยอะก็เสื้อผ้า ก็ตะกี้ตอนเช้าไปได้มาแล้วเสื้อผ้าเนื้อร้านปักพวก ไปได้มา 4-5 ตัว นี่ครับได้ร้านนี้ครับทุกคน20 20เจอร้านแบบ เสื้อมือสองแบบเสื้อฮันเล่นะครับสวยๆเลยนะครับทุกคน เสื้อฮันเล่สวยๆเลยนะโอ้โหเต็มร้านเลยนะครับทุกคน นี่ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเดินไปหาโน่นพวกร้านติมานอยู่จุดนู้นนะครับทุกคน นี่แล้วก็จุดนี้ในตลาดนะครับ ในตลาด นี่จะเป็นพวกเสื้อผ้าแล้วก็พวกอาหาร นะครับ นี่เสื้อผ้าพวกสวยๆเลยนะครับโอ้โหคนวันนี้คนเยอะมาก พิเศษเลยครับวันนี้คนเยอะนะครับทุกคน นี่ครับพวกรีวายเกงรีวาย นี่ครับ พอร้านกาแฟตอนเช้าก็มานั่งแล้วนะครับทุกคน ก็ร้านใหญ่ของเมืองในตลาดเลยนะครับนี่ แล้วก็นี่ครับร้านเนื้อไก่ทอด ร้านนี้นะครับโอ้โหแบบ คนเยอะมากครับนี่ ทำกันสดๆไปเลยนะครับทอดกันสดๆไปเลยนะครับทุกคนนี่ครับ ก็เนี่ยขายไม่ทันเลยแหละครับทุกคนนี่ เนื้อทอดก็มีนะครับเนื้อทอดนวล เดี๋ยวต้องจะมาเอาสักหน่อยนะครับเนื้อทอด ในตลาดเลย นี่ครับในตลาดแต่นี้จะเป็นคล้ายๆแบบตลาดสดแล้วก็มีครับพวกเนื้อทอดพวกอะไรมีครบหมดเลยนะครับทุกคนเนี่ย โอเคเดี๋ยวไปดูอะไรจากนั้นด้านหน้าครับ นี่เตารีด ไปหมดกี่บาทนี่ ก็อยู่ มัน โอ้โหเตารีดนะครับทุกคนนี่เตารีด นี่แล้วก็ขันนี่ครับร้าน พิมลนะครับทุกคนร้านพิมล โอ้ตะเกียงนี่ครับตะเกียงโอ้โหตะเกียงนี่สมัยก่อนเลยนี่เราไปตัดยางครับนี่ใครเคยเห็นบ้างครับทุกคนตักเคยเห็นไม่ได้เนี่ย ไปตัดยางสมัยก่อนแล้วก็ใช้แก๊สใส่ในนี้เลยนะครับ นี่กี่บาทนี่ เอาหรอ อันนี้โทรศัพท์2-3 เครื่องแต่ไม่เครื่องอย่างนี้ก็ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะครับ นี่กบนะครับตัวนี้กบ ดิไหนมันมีตะแกรงด้วยมันไหนด้วยดิไหนละดิ โอ้มีตะแกรงกันเนอะ โอ้ย ตะแกรงอยู่เลยนะ
แต่อย่างนี้นะส่วนมากไม่อ่อนได้ไม่
โอ้โอ้ ไม่มีเลยนะ โอ้มีตะแกรงกันไม่เราเดินไปนะ ไหนมันนะ เป็นนะเป็นนะ
กาโรย
อันนู้นอันละ ที่ใช้แก๊สนะครับ โอ้โหดูทอดน้ำมันแบบสดๆกันเลยครับทุกคนนี่ครับผัก นะครับ น้ำมันจะเปลี่ยนตลอดเลยนะครับมาได้เลยที่ตลาดนะครับทุกคนเนี่ย เดี๋ยวผมต้องอุดหนุนสักหน่อยไม่ได้มาที่นี่ต้องอุดหนุนไก่ เนี่ยข้าวเหนียวไก่อันนี้หนังไก่
เลยเลยค่ะ ข้าวเหนียวไก่ร้อนๆเลยค่ะ
เหนียวไก่ร้อนๆเลยนะครับเพิ่งออกมาจาก นี่ครับทุกคน
ร้อนเลยค่ะ
ไหนเอาไงเลย เอาน่องเอาน่อง
น่องนี่นะ
น่องกับปีก
น่องกับปีก
ใช่น่องกับปีก เท่าไหร่จ๊ะ
ข้าวเหนียวไหมคะ
ข้าวเหนียวด้วย
ข้าวเหนียวกี่ห่อคะ
สองก็
สองห่อ
ใช่
มา45พอ
45
เอาเลยค่ะเอาเมื่อไหร่ที่บาทเขาหกหน่อยอ่ะ
อ๋อนี่ทอน5 บาท
หน่อยอ่ะที่ค่ะ เอาเลยค่ะ
โอเค ครับทอดกันแบบสดๆกันเลยนะครับ นี่ ทอดสดๆกันเลยนะครับนี่มากันได้นะครับโอ้โหนี่ แต่ละชิ้นแต่ละชิ้น แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นโอ้โหสุดยอดเลยนะครับทุกคน นี่ เข้าไปใน ซอยนี้นะครับทุกคนเพราะซอยนี้จะเป็นเสื้อผ้าครับพวกกางเกงยีนโอ้โหพวกรีวายครับมีครบเลยครับ นะครับ ตลาดแบบใหญ่มากเลยนะครับก็เคยมาจากที่ FC ได้ชมกันตลอดนะครับนี่ครับ ผ้าวินเทจผ้าพวกกางเกงรีวาย Wrangler ครับ Wrangler เนี่ยพวกยีนนะครับยีนสวยๆเลยนะครับทุกคน ครับบัง ยีนสวยๆเลยครับนี่ดูรีวายโอ้โห เยอะมากอยู่ในซอยนะครับมากันได้เลยนะครับ บางคนวัน เสาร์อาทิตย์นะพอนี่ เป็นเครื่องหนังครับทุกคนนี่ จะเป็นเครื่องหนังหนังจระเข้ ครับ หนังวัวกระเป๋า โอ้โหนะครับ นี่หมวกนะครับหมวก มือสองนะครับสวยๆเลยแหละ นี่ นี่ครับร้านขนมจีนครับโอ้โหข้างในนู้นก็เป็นผลไม้ผักนะครับพวกผักผลไม้เยอะมากนะครับตรงนี้ครับทุกคน นี่ครับเป็นร้านขนมจีน โอ้ตรงไปก็จะเป็นตลาดสดพวกตลาดสดพวกปลาพวกอะไรอยู่ฝั่งนู้นนะครับแต่นี้จะเป็นซอยผ้านะครับทุกคนเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวไป โซนผ้ามือสองกันต่อนะครับ สมัครแม่ค้าก็จะมาจับของครับทุกคนนี่มาจับของนะ มาจับของโอ้โหวันนี้คนจะเยอะนะครับก็ช่วงต้นเดือนพอดีแหละช่วงต้นเดือน วันเสาร์ นี่พวกเสื้อผ้า วินเทจผ้านี่ โอ้โหนู่นฝั่งนู้นก็ยาวเหยียดเลยนะครับทุกคน ยาวเหยียดเลยโอเคเดี๋ยวเดินลัดเลาะไปทางฝั่งนี้นะครับ เนี่ยส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้านะครับ ผ้ากระสอบผ้ามือสองครับ นู่นวันหนึ่งเดินไม่จบนะครับทุกคนนู่น ฝั่งนู้นโอ้โหยาวยาวเหยียดเลยนะครับทุกคนนี่พอเดี๋ยวเดินทะลุไปออก ฝั่งนู้นอีก ก็มีที่จอดรถพร้อมเลยนะครับทุกคน มีที่จอดรถพร้อม เนี่ยมาออกทะลุ หมวกนะครับ นี่หมวกมือสอง ตาช่าง ตาช่างกิโลสมัยก่อนนะครับทุกคน อ่ะ โอ้มีเหรียญ เหรียญแบงก์ก็มีครับ แบงก์เก่าแบงก์ร้อยเก่าๆครับนี่ คนนี้เหรียญครับเหรียญเก่าๆกับตาช่างสวยเลยอันนี้ โอ้ถ้าแบบจะได้นะครับถ้าแบบจะได้ ไม้สักด้วยเป็นไม้สักมั้งจ๊ะ เด็กทำไมนี่ไม่เห็นเลยเนาะ เด็กครับก็ตอนนี้เวลาก็ 11 นาฬิกาแล้วครับเกือบเที่ยงแล้วก็เราก็ได้เก็บของก็ได้เดินทางต่อกันไปที่ เมืองพัทลุงนะครับทุกคน โอเคนะครับเดี๋ยว หลังจากนี้ออกจากตลาดเสร็จแล้วเดี๋ยวไปหา ร้านข้าวเสร็จแล้วก็ขับรถต่อกันไปที่เมืองพัทลุงต่อนะครับ โอเคนะครับจะไปชมตลาดเมืองพัทลุง EP หน้านะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ตลาดเปิดท้ายเดือนละครั้งเมืองพัทลุง โอเค คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ แกงมาเลยนั่นน่ะ แกงไม่แข็งเลย จริงจังจริงจังมาเนาะ เอ๊ะอันนี้นะ ข้าวราด ได้ได้ครับ